กราบสวัสดีแฟนๆวันพีซและทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในช่อง ดีเหมือนกัน เอาละครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง Best of the Year 2018 กันแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอะไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ แน่นอนละครับ หล่อเหลาขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก God Enel หรือ God Eneru โดย God Enel เนี่ยเกิดวันที่ 6 พฤษภาคมมีส่วนสูงที่ 193 เซนติเมตรเป็นคนเมืองไบเคนบนเกาะสกายเปีย โดยตอนเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เขาเนี่ยก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ เพียงแต่ว่าออกผจญภัยเดินทาง แล้วได้มีโอกาสไปกินผลโกโรโกโรหรือผลสายฟ้าทำให้สถาปนาตัวเองมาขึ้นมาเป็นเทพสายฟ้าอย่างที่เรารู้จักกัน โดยเป็นหัวหน้ากลุ่ม God Army เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า God Warrior รวบรวมกำลังพลอีก 4 คนบุกเกาะสกายเปีย เพื่อสถาปนาตัวเองเป็นจอมเทพเอเนล โดยความฝันของเอเนลเนี่ยไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะตามรอยของนีลอาร์มสตรองโดยการจะไปเหยียบดวงจันทร์ เลยมีการรวบรวมสมัครพรรคพวก และก็ทองคำจำนวนมาก หลอมทำเป็นเรือเหาะหรือที่เรียกกันว่าแม็กซิมุสจริงๆอ่ะมันก็คือแม็กซิมปกติเนี่ยแหละครับ โดยขับเคลื่อนโดยการใช้พลังสายฟ้าของเขาไปยังดวงจันทร์ ส่วน character รายละเอียดตัวละครเนี่ยนะครับ อาจารย์เอจิโร่โอดะเนี่ยได้แรงบันดาลใจหน้าตามาจากแรปเปอร์ชื่อดัง นั่นก็คือเอมิเนมนะครับ ส่วนอาวุธประจำตัวเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากซึงหงอคง นอกจากนี้เขายังสามารถใช้พลังฮาคิสังเกตได้อีกนะครับ หรือบนเกาะสกายเปียเนี่ยจะเรียกว่ามันโทล่า มันจะเป็นการรู้ล่วงหน้าว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีมาทางไหน คิดจะทำอะไร และสุดท้ายเนี่ยอาจารย์โยดะยังได้ประเมินค่าหัวของก็อตเอเนลไว้ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวทะเลสีฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณ 500 ล้านเบลี ณตอนที่วันพีซดำเนินเรื่องมาถึงเกาะสกายเปียเนี่ยนับว่าเป็นค่าหัวที่สูงมากๆ ลองเพียงแค่ S เท่านั้น แต่ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ย500 ล้านเบลีเนี่ยแม่งเท่ากับลูกกระจอก เพราะว่าตอนนี้เด็กข้างไข่ของไคโด 2 คนก็กดไปพันกว่าล้านแล้วนะครับ ในส่วนของโมเดลวันนี้ที่ผมจะมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยเป็นค่าย custom ชื่อดังของประเทศจีนเลยนะครับ โดยฝีมือเขาเนี่ยมันไม่น้อยหน้าค่ายลิขสิทธิ์เลยนะครับ เป็นค่าย Black Pearl Studio หรือเราเรียกกันย่อๆว่า BP Studio โดยรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ เราจะมาเริ่มกันที่กล่องด้านบนจะเป็นชื่อค่าย BP Studio แล้วก็กลองสายฟ้าทั้ง 4 ใบของ Enel นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าของ Enel ชื่อ แล้วก็กลองสายฟ้าทั้ง 4 ใบ สุดท้ายด้านหลังเนี่ยจะเป็นกลองทั้ง 4 ใบของ Enel เช่นกัน แล้วก็จะมีชื่อเทพเจ้าสายฟ้าในตำนานของประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือไรจินนะครับ ไปกันต่อที่กล่องโฟมด้านในผมจะนำรูปทั้งที่มีกระดาษสาห่อและไม่มีกระดาษสาห่อมาให้ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ โดยด้านล่างสุดจะเป็น part ใหญ่ๆ แค่ 3-4 ชิ้นเท่านั้น โดยถัดขึ้นมา กล่องโฟมตรงกลางเนี่ยจะเป็น part ที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ ส่วนด้านบนสุดเนี่ยจะเป็น part เล็กๆ รายละเอียดค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะแตกหักง่าย พูดมาขนาดนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะอยากชมความสวยงามของ Enel BP ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไปรับชมการประกอบได้เลยครับ ก็จบไปนะครับสำหรับขั้นตอนการประกอบ Enel BP ตัวนี้ ต่อไปผมจะมา อธิบายรายละเอียดทั้งหมดของตัวโมเดลอีกครั้งนะครับ โดยฐานเนี่ย จะได้แรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานแชนเดรียบนเกาะสกายเปีย ส่วนป้ายชื่อเนี่ย จะเป็นคำว่าไรจิน ก็คือเทพสายฟ้าในตำนานของประเทศญี่ปุ่น โดยถัดขึ้นมามังกรทั้ง2ตัวเนี่ยจะเป็นพลังไฟฟ้า 60 ล้านโวลต์หรือชื่อพลังก็คือโวลต์จูรันกูล เป็นการตีกอง2ใบเพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียว เกิดเป็นมังกรเพื่อจัดการกับศัตรูนะครับ แต่ชื่อจูรันกูลเนี่ยเป็นชื่อเทพเจ้างูในตำนานของชนเผ่าบอริจินที่ประเทศออสเตรเลีย ส่วนตัวของเอเนลเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนในอนิเมะเลย โดยมือขวาเนี่ยจะเป็นกระบองได้แรงบันดาลใจมาจากซุนหงอคงนะครับในการไปแสวงบุญกับพระถังซัมจั๋งส่วนหน้าตาเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้น ทางอาจารย์เอจิโร่โอดะเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแรปเปอร์ชื่อดังก็คือเอมิเนมส่วนในด้านมือซ้ายเนี่ยจะมีลูกบอลพลังสายฟ้า โดยไฮไลท์ของโมเดลตัวนี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์ที่เราเห็นอลังการอยู่ทางด้านหลัง นั่นก็คือเอเนลจะใช้พลังไฟฟ้า 200 ล้านโวลต์ รวบรวมพลังสายฟ้าทั้งหมดมาที่ตัวเองเพื่อกลายร่างเป็นเทพไรจิน หรือเทพสายฟ้าในตำนานของประเทศญี่ปุ่น และหนำซ้ำเนี่ยยังสามารถที่จะเสกสามง่ามออกมาได้ทั้งสองมือ เพื่อใช้การแทงหรือใช้ความร้อนจากสายฟ้า ซึ่งเป็นการโจมตีที่หลากหลายมาก ส่วนวงแหวนทางด้านหลังเนี่ย แน่นอนนะครับว่าเป็น แรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานแชนเดียเช่นเคย ส่วนทั่วๆไปจะเป็นเมฆกับสายฟ้าซึ่งทำออกมารายละเอียดเนี่ย ถือได้ว่าค่าย BP เนี่ยใส่ใจมากจริงๆ โดยตัวนี้ผมได้มาเป็นล็อตอินเตอร์ โดยจะทำทั้งหมด 360 ตัวด้วยกันนะครับ ความคิดเห็นทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็บอกได้เลยว่า Enel BP Studio ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน สวัสดีครับ